กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดี FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ ท่านพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นครึ้มๆ แหน่พี่น้อง อยู่บ้านแม่น้องแว็กพี่น้อง อยู่ทาง ขึ้นมาทางบ้านนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้พาลูกชายขึ้นมาหาพ่อตาแม่ยายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิพาลูกชายออกนาพี่น้อง เร็วๆ
สบายดีบ่ลุง
มาหำสิไปไส ออกนาบ่
ออกนา
มาหำบ่ได้ไห้บ่นอนเมื่อคืนนี้ลูก บ่ได้ไห้เสยพี่น้องเมื่อคืนนี้ ปกติสินอนไห้หาแต่แม่พี่น้อง ไปๆ ขึ้นรถลูก ขึ้นรถ ขึ้นรถออกนาวันนี้ ฮะ ขึ้น ป่าไม้ฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตก แต่ทางนี้เห็ดปวกบ่ออกพี่น้อง เพราะว่าเห็ดปวกบ่หลาย สวนมัน จากบ้านออกไปนาก็ประมาณ 4 กิโลพี่น้องเอ้ย ประมาณอยู่ 4 หลัก แต่ละมื้อต้องเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้อง มื้อละสองลบพี่น้อง เที่ยวไปนาเมือบ้าน โอ้ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ไปยังนำบ่ทันนะ เออ ไปได้ ไปได้ กายมาขนุนได้อยู่บ่ <coughs> ยังอ่อนอยู่ติ บ่ทันไข่ เออ
ตอนนี้ลูกเขย่าแล้วพี่น้อง
เออ เอาไป ไปออกนาก่อน มื้อแลงแล้วสิเอามาเล่นนำ มากับลูกชายสองคน แม่มาบ่ได้แม่นะ มาพ้อพี่น้อง คนแปลก เต้นกระเจอข้างยาก <laughs> ลูกชายก็จนหัวขวัญพี่น้องเอ้ย <laughs> <coughs> ทางไปนาพี่น้อง ทางเส้นก็ส่ำเป็นทาง ว่าเป็นมิตรแบบหนึ่งก็ว่าแม่นเนาะ ว่าเที่ยวตลอด <laughs> เที่ยวคู่มื้อ เที่ยวคู่เว็นพี่น้อง ทางเส้น แต่ละมื้อต้องได้เมือบ้านพี่น้อง ต้องได้เมือสากแบต คันอยู่นาพี่น้อง สากแบต สากโคม สากแบตเตอรี่ โอ้ มันเขางามหมดแล้วพี่น้อง ผู้ก็ปลูกก่อน โอ้ จัดเป็นระเบียบคักขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นแถวงาม ป่าแต่แรกพี่น้อง ผู้ขาหาแยงแมงจีนูนพี่น้อง แถวกกต้าว กกต้าว กกหมากไข่ลีนพี่น้อง มันอยู่ต้นหมากเข็มพี่น้อง แมงจีนูน แมงจีนูนแดง แมงจีนูนใหญ่ <coughs> ปีใดมันหลายไปหาก้านหาเยื่องมัน โอ้ ได้เทื่อละ 100 เทื่อ 700 ก็ได้พี่น้อง เทื่อละ 1,000 ก็ได้ 400-500 เอาก็คักพี่น้อง เยื่องมาเลี้ยงไว้พี่น้อง เลี้ยงไว้แล้วเอาแยงคุม คุมไว้บัดหมาไปกัดบัดนี้พี่น้อง ยามมื้อแลงมามันจะมาไปจน หัวจนอยากเบิดพี่น้อง เลี้ยงแมงจีนูน มาน้อย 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 มาแล้ว
มาน้อย มาน้อย อยู่ที่ไหน มาน้อย
พาลูกชายไปเบิ่งสวนมันพี่น้อง <laughs> น่า มันสะละวนโพด ค่อยย่างลูก ค่อยย่าง จังได๋ล้มนะ โอ้ พี่น้อง ม่วงก็จักคือบ่ได้สิสุกพี่น้อง <laughs> คอกงัวบ่ทันใส่ฮาวพี่น้องเอ้ย โอ้ ไคแน่แต่ครึ้มๆ พี่น้องมื้อนี้ คอกงัวลูก ไปย่างลูกย่าง โดย กินนมแซ่บบ่ลูก พี่น้อง กะมันกะสิบ่งามคือแบบดิน แบบดินเป็นดินดงพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินโคกพี่น้อง โคกกะ ลักษณะโคกกะเป็นดินแบบ ดินต้นไม้บ่ค่อยใหญ่พี่น้องเอ้ย กะมีแต่ว่าเวลาปลูกเครื่อง เฮาต้องใส่ฝุ่นคอกให้หลายพี่น้อง แล้วก็หดน้ำพี่น้อง ดินตอนจั่งสิงามพี่น้อง แต่ว่าอันนี้กะงามส่ำนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเบนก็ยังสิได้ฉีด เป็นฉีดยาอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นฉีดฟาสโก เอ้พี่น้อง กะขึ้นมาส่ำนี้กะเห็น กะถือว่าสมควรพี่น้องเอ้ย กะสิบำรุงเอาพี่น้อง ฉีดยาบำรุงเอา หญ้าขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ได้ ขึ้นแล้วพี่น้อง
ไปเฮือนหลังนั้น
งามส่ำดินโคกพี่น้องเอ้ย ตัวใดบ่งามกะใส่ปุ๋ยนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องอาศัยปุ๋ยดึงนำได้พี่น้อง กะฉีดนำ ฉีดฟาสโก ประมาณนี้พี่น้อง มัน คันได้งามสิทางหน้าเบิ่งก็โอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ย ปลูกดีใจพี่น้อง ใส่ไม้เกิบเลยลูก พี่ย่างมานำพ่อไปลูกเอ้ย กะมีตัวงามตัวขี้ร้ายพี่น้อง มัน แต่แถว แล้วเฮามากดบ่อนแบบมันเป็นหัวนี่ เฮาสิมากดนำพ่อบ่ บ่อนมันเป็นหัว โดย โดย
โดย
ไป ต้นบัวบกพี่น้องเอ้ย
มาเฮา
เป็นหมากพร้อมพี่น้อง
มาโอ
สวยงามพี่น้อง บัวบก บ่เป็นราคาดอกพี่น้อง ทางบ้านพี่ ทางฝั่งไทย บ่าวเบนเห็นบางคลิปนี่เพิ่นซื้อมันหัวละ 100 ปลายบาท 200 ก็มีพี่น้อง อยู่บ้านนี่มีหลาย แต่ว่า บ่ เขาก็บ่ได้ตั้งราคากันไว้พี่น้อง ลำมันอันนี้พี่น้อง ผมบ่ได้ปลูกพี่น้อง ลำมัน เขียวนี่เลย เป็นหลักฮั้วเลยพี่น้อง พู้นพ่อตาเพิ่นถางแปนเลยพี่น้อง มาตอนนี้หกอยู่ หมากหุ่งเลย ต้นละสองหมาก <laughs> เขตลุ่มก็บ่อยากค่อยงามปานใดพี่น้อง เพราะดินทรายนั่นนี่ ดินทรายก็ปลูกตามหลังแน่ ข้างก็สิงามแน่พี่น้อง ก็สิเป็นรอบๆสวน บริเวณสวนก็สิประมาณนี้พี่น้อง
พ่อเบน พ่อเบน
ถ้าว่าปลูกแบบเฮาปลูกธรรมชาตินะพี่น้อง เฮาปลูกบ่ใส่ใจก็ หัวก็สิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง โดย เมื่อยแล้วบ่ เดี๋ยวพ่ออุ้มใส่พี่น้อง เดี๋ยวพ่ออุ้มลูก
ขี้ดิน
หืม
ขี้ดิน
พี่น้อง ก็มาเฮานี่ก็สมมาพอควรซะนี่พี่น้อง แล้วมาตรวจสอบของสวนมันพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบนเด้อพี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปสู้ๆต่อไปพี่น้อง นี่แหละก็คือเห็นนี่พี่น้อง ผู้ข้าก็อยู่ตามคนไปๆมาๆพี่น้อง แล่นหน้าวิดหลัง แล่นหลังวิดหน้าคนผู้เดียวพี่น้อง ทั้งผู้เฒ่าก็บ่มีไผ ผู้ข้าก็ต้องได้เตียวมาจอบพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นของเจ้าของก็ว่าแม่นพี่น้อง ก็คือว่าพ่อตาเพิ่นก็ เป็นคนลงทุนไถให้พี่น้อง ผู้ข้าก็เอาเหื่อเอาแฮงและปลูกฝัง คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้อง พี่น้อง บ่ระยะห่าง ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ
สบายดี
สบายดี สบายดีไหม นบมือพร้อมลูก
สบายดีป่าลุง
โดย สบายดี
เบิ่งเด้อ